เอาอีกไหม
ไม่
นั่นนกเอี้ยงเสียงทองขอเชิญไปร้องที่อื่น เชิญไปสนุกคลึกครื้น อยู่แถวกลางคืนกลางค่ำจะร้องรำเต้นโชว์ หรือเที่ยวไปปอกเปลือยกายเชิญไป
ทุเรศ
ขยับขยาย ให้พวก ผู้ชายขยำ
นี่ หุบปากเลยนี่ ผู้ชายอะไร ยิ่งพูดยิ่งปากจัดจริงๆเสียดายยังไม่ได้ตบจริงเลยนี่
ไปเปลื้องสบายใส่ผืนบางเถิดพวกอีนาง กระบำ
กลับคำ ไอ้ผู้ชายปากเสีย
เดี๋ยวเจอกัน
ช่างน่า อดสู้ไม่รู้ภาษา ดูแล้วก็น่าสงสาร ชนใดไม่มีดนตรีการมาเป็นผู้พาน ใจต่ำ คงขาดบิดา มารดา ชุด สั่งสอนศึกษา เป็นคนที่มี หา นิสัย จึงบ้า ระห่ำ ไม่ใช่มนุษย์ หรือสุดที่รัก จึงไม่ รู้จัก ร้องรำ
เคยเจอใช่ไหม
อย่ามาทำท่าทางแบบนี้ฉันไม่ชอบสรุปไม่ยอมใช่ไหม ไม่ยอมได้
วันนี้บทหนักนะครับหมดแรงขานะครับ
นี่ พูดอะไรเลย
เดี๋ยว
เมื่อกี้พ่อแดงประกาศแล้วตอนออกมาร้องเพลง ว่าน้องนุชผอมลงอย่าพูดอะไรนะ โอ้ไม่ไหวเองนี่
เดี๋ยว
ใครบอกมึงผอม
ไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ต้องพูดดีกว่าเนาะปุยเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องให้คนดูเขาดูกันดีกว่า
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่
เขาดูเขาก็ต้องรู้ว่าหนูผอม
ผอมยากเว้ยไอ้ปุยผอมยากแดกไส้กรอก
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เดี๋ยวเข้ามา
อะไรอ่ะ
อยู่ข้างหลังกินจังกินจังเลยก็บอกให้หยุด
ไม่ใช่ของเพื่อนหนู
ทองหยอดถาดหนึ่งกวบหมดเลย
ไป
นี่
ไม่ต้องอุ้มแล้ว ตัว บวมขนาดนี้
พูดมากจริง